เอาละครับก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมในตอนนี้พี่ก็จะมาอยู่ใน map Blox Fruits นั่นเองนะครับผมและในตอนนี้ก็จะมีสคริปต์นะครับผมเป็นสคริปต์ของ Red Sea Hub อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดแล้วนะครับผมแล้วก็ก่อนจะไปใช้สคริปต์นะครับผมก็ไปโหลดตัวรัน Ninja หรือว่าตัวรัน Delta ให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับผมถึงใช้สคริปต์ตัวนี้ได้ ถ้าใครเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะครับผมก็รบกวนไปโหลดให้มันเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับมันก็จะไม่มีโอกาสที่เราจะโดนแบนนะครับผมแล้วก็จะไม่โดนเตะนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมพี่ก็จะมารีวิวนะครับผมว่าฟังก์ชันของสคริปต์ Red Sea ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมมันมีอะไรบ้างในตอนนี้พี่ก็ได้สุ่มผลไปแล้วนะครับผมพี่ก็สุ่มผลได้ผลมืดนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาไว้ทำไมนะครับผมพี่ก็กินไปแล้วนะครับแล้วก็ฟังก์ชันนะครับผมต่างๆที่พี่จะมาบอกนะครับการฟาร์มเลเวลนะครับ มันก็จะมีอยู่แล้วแหละแต่เราก็มาดูฟังก์ชันอื่นไปก่อนนะครับผมในฟังก์ชันต่อไปนี้ก็คือฟังก์ชันในการฟาร์ม mastery นั่นเองนะครับผมถ้าใครอยากได้ฟาร์ม mastery ผล mastery ดาบนะครับผมก็สามารถเอาสคริปต์ตัวนี้ไปใช้ได้นะครับผมนี่ก็จะเป็นอีเวนต์ซีทะเลนะครับผมแล้วก็เราสามารถ unlock quest ที่มันให้ทำได้นะครับผมเป็น quest beta อยู่นะครับก็อาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็จะติดเป็น 80% เลยนะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันในการเก็บเบอร์รี่แล้วก็สุ่มผลนะครับผมระยะไกลระยะใกล้แล้วก็จะมีฟังก์ชันในการดู status ว่าเซิร์ฟนั้นนะครับผมมันมีผลอะไรมาขายหรือว่าในเซิร์ฟนั้นมีบอสเกิดอะไรบ้างนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเราสามารถดูได้หมดเลยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันในการ PVP นะครับผมมันก็จะมีเหมือนกันนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากล่าค่าหัวนะครับผมก็สามารถเอาสคริปต์ตัวนี้ไปใช้ได้นะครับผมนี่เห็นไหมมันก็จะสามารถล่าค่าหัวได้นะครับผมอันนี้พี่จะเปิดเป็นการมองฟุตนะครับผมพี่ก็มองไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่อยู่ใต้น้ำนะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นการ Fake Fragment นะครับผมก็คือเงินม่วงนะอันนี้เราสามารถใช้งานได้นะครับผมแต่ว่ามันจะใช้งานได้เฉพาะแบบว่าของตัวเรานะครับผมเอาไปซื้อแบบนี้ก็อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันเป็น Fake นะครับน้องชายก็สามารถเอาไปหลอกเพื่อนได้นะครับผมถ้าใครอยากแบบโกหกเอาแบบขำๆนะครับผมนี่ก็จะเป็นฟังก์ชันในการเรียกอุกกาบาตนะครับผมนี่ Meteor แบบนี้เลยนะครับผมก็เอาไว้แบบว่าเอาไปทำปงทำปั่นเพื่อนนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับก็จะมีการเสกผลด้วยนะครับผมสำหรับสคริปต์ตัวนี้ก็สามารถมาเสกผลหรือว่า Fake Bounty ค่าหัวได้นะครับผมถ้าใครแบบว่าอยากเอาไปโชว์เพื่อนเอาไปแกล้งเพื่อนนะครับผมก็ fake ไปสัก30ล้านนะครับผมก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ฟังก์ชันถัดไปหรือว่าฟังก์ชันสุดท้ายก็จะเป็นฟังก์ชันในการ auto farm นั่นเองนะครับผมนี่ ความเร็วในการฟาร์มนะครับผมมันก็จะเร็วมากๆเลยนะครับสำหรับสคริปต์ตัวนี้ ก็จะเป็นสคริปต์ที่ไม่มีคีย์แล้วก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผมพี่ไปละบ๊ายบาย